ฮันนี่มานี่แล้ว เอามานี่มา เฟียเอามานี่มา มา มา ขอบคุณค่ะเร็ว ขอหน่อยเร็ว มา ขอหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะ เอาอ่านซิอะไร อ่านซิ อะไรนะ อะไรคะ อ่านดูซิ โอ้โอ มาขอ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  เอาเก็บค่ะ เก็บเข้าถุงไว้เหมือนเดิม เก็บไว้ค่ะ เอาใส่ถุงไว้เหมือนเดิมค่ะ ใส่ถุงไว้เหมือนเดิมนะ โอเค น่ะถุงปลิวไปละ เอาเก็บมา เก็บมา เก็บมา เก็บถุงมา โอเค ขอบคุณค่ะ เอา <laughs> เอาใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้เร็ว นี่มาหาฮันนี่เร็วเฟีย มาค่ะ ให้ฮันนี่นะ give ฮันนี่ โอเค give ฮันนี่ ฮันนี่จะไปไหนล่ะ ฮันนี่มานี่ เฟีย เอาไหมนี่ เอาไหม